ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ วันนี้ผมได้รับ เรื่องราวร้องทุกข์ จากแฟนๆรายการบอกว่า อาจารย์ครับ เราจะมีวิธีการยังไง เนื่องจากว่าพื้นที่ที่บ้านผมเนี่ย มันเป็นดินเค็ม และเวลาพูดถึงบอกว่าดินเค็มเนี่ย ทุกคนก็จะถามว่าจะแก้ยังไง นะ การที่มุ่งไปแก้ตัวเนื้อดินเค็ม ให้กลับมาไม่เค็มเนี่ย มันยากครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้คำนี้กันแล้วกันว่า ถ้าเผื่อว่าพื้นที่เพาะปลูกของท่าน เป็นดินเค็มเนี่ย เราก็ต้องเริ่มทำความรู้จักว่า ดินเค็มมันเป็นยังไง นะ จริงท่านเห็นคราบเกลือขึ้นมาเนี่ย ท่านบอกเนี่ยดินเค็ม แต่ถ้ารู้ให้ลึกอีกหน่อยว่ามันเค็มแบบไหนยังไงก็จะดี และเราพูดว่า เราสามารถบริหารจัดการพื้นที่ดินเค็ม ให้นำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างนั้นก็น่าจะเหมาะสมและก็เป็นประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้ ว่า ถ้าเรามีพื้นที่ดินเค็ม เราจะมีระบบบริหารจัดการ ดินเหล่านั้นได้ยังไง คราวนี้ดินเค็มเป็นไง ดินเค็มก็เป็นดินที่มีเกลือ นะที่ละลายได้ ในสารละลายดิน ปริมาณมาก มากจนกระทบ ต่อการเจริญเติบโตแล้วก็ผลผลิตของพืช เราจะสังเกตดูได้ง่ายๆว่า ถ้าเรามองไปที่พื้นดิน เราเห็นคราบเกลือ ขาว ทั้งผืนหรือ อาจจะเห็นเป็นหย่อมๆนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงฤดูแล้ง เราจะเห็นภาพชัดเจนมาก สิ่งที่ตามมาก็คือว่า พืชปกติ ก็จะแสดงอาการใบไหม้ ต้นก็จะแคละแกลน พืชก็จะขาดน้ำ และก็ความเป็นพิษ จากธาตุโซเดียม แล้วก็คลอไรด์ นะแล้วก็เกิดความไม่สมดุล ของธาตุอาหาร นะครับ เพราะฉะนั้น ดินเค็มนี้เขามีค่า นำไฟฟ้าของสารละลายที่สกัดจากดินที่อิ่มตัวด้วยน้ำมากกว่า 2 เดซิซีเมนต่อเมตรเป็นหน่วยวัด นะที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ปัจจุบันดินเค็ม สร้างผลกระทบมากมายในหลายพื้นที่ ทีนี้เราก็ต้องดูว่า ดินเค็ม มันมีแบบไหน ยังไงกันบ้าง นะครับ มันก็จะแบ่งออกได้เป็น3กลุ่มครับ กลุ่มที่1เราเรียกว่า ดินเค็ม บก ถ้าพูดง่ายๆคือดินเค็มบก หรือว่าดินเค็ม ที่ผืนแผ่นดินเรามักจะพบ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่ง บางแห่งก็เค็มจัด บางแห่งก็เค็มมาก บางแห่งก็เป็นดินเค็มปานกลาง บางแห่งก็เป็นดินเค็มน้อย มากน้อยเขาวัดจากอะไร ทิดบ้วนออกมาจะคุยให้ฟัง นะ นอกจากดินเค็ม บก หรือดินเค็มภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้ว นะครับก็ยังมีดินเค็มที่เราเรียกว่า ดินเค็มภาคกลาง นะครับ ดินเค็มในพื้นที่ภาคกลาง อันนี้ก็จะพบเห็น กันอยู่บ่อยๆนะฮะ ฉะนั้นพี่น้องครับ ในการที่เราจะเจอปัญหาดินเค็มเนี่ยนอกจากภาคกลางก็มีอีกอย่างก็คือดินเค็มชายทะเล นะครับ ดินเค็มภาคกลางก็จะมีมากแถวแถวนครปฐม กำแพงแสนสุพรรณบุรีบางจุดกาญจนบุรีอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาท นะและที่เราจะพบกันเยอะก็คือดินเค็ม ในพื้นที่ ชายทะเล นะครับซึ่ง เราก็มักจะเห็นต้นไม้บางอย่างขึ้นได้ ไม้ชายเลน โกงกางแสม ลำพู นะ หรือจะเป็นพื้นที่ที่น้ำทะเล เคยท่วมมาก่อน เกิดจากตะกอนน้ำทะเลและตะกอนน้ำกร่อย นะครับนี่ ก็เจอเยอะในหลายพื้นที่ พี่น้องครับ พอผมคุยเรื่องนี้ หลายท่านไม่ได้ถามปัญหามา สำรวจเลยครับ ดินท่านเค็มไหม ถ้าจะเอาให้ชัวร์ นะว่ามันเค็มมากเค็มน้อย ดูยังไง ก็ต้อง เอาดินไปตรวจครับพี่น้องครับ เอาดินไปตรวจ ตรวจยังไงเลยครับเจ้าหน้าที่เขาก็จะบอกเราได้ ว่า พบปริมาณ เกลือเท่าไหร่ นะเอาตัวอย่าง ถ้าเราบอกว่า ดินของเรานั้นมีความ เค็ม มากๆนะ ค่าการนำไฟฟ้า นะครับถ้าเค็มจัด นะ ก็จะ มีค่าการนำไฟฟ้าเดซิซิเมนต่อเมตร มากกว่า 16 พบปริมาณเกลือมากกว่า 0.8 ถ้าเป็นดินเค็มมาก จะพบค่าการนำไฟฟ้า 8 ถึง 16 เดซิซิเมนต่อเมตร และ เปอร์เซ็นต์เกลือจะอยู่ที่ 0.4 ถึง 0.8 ดินเค็มปานกลาง นะก็ จะ อยู่ที่ 4 ถึง 8 อันนี้ค่าการนำไฟฟ้านะ เดซิซิเมนต่อเมตร ปริมาณเกลือจะอยู่ที่ 0.2 ถึง 0.4 แต่ถ้าเป็นดินเค็มน้อย ก็จะอยู่ที่ 2 ถึง 4 ในแง่ของค่าการนำไฟฟ้าเดซิซิเมน ต่อเมตร ปริมาณเกลือก็จะอยู่ที่ 0.12 ถึง 0.2 ทำไมเราต้องรู้ ว่า ดินเค็มมาก ดินเค็มน้อย ดินเค็ม ปานกลางหรือดินเค็มจัด เพราะว่า ถ้าเราจะเลือกแก้ปัญหา โดยการปลูกพืช ให้คล้องจองกับ ธรรมชาติ เราก็จะได้เลือกพืชที่มันมีความสามารถ ในการทนเค็ม ได้แตกต่างกัน ผมลองยกตัวอย่าง อย่างกรณีพืชสวน พืชที่ทนเค็มจัด ก็จะมี หน่อไม้ฝรั่ง คะน้า กระเพรา ผักบุ้งจีน ชะอม นี่ปลูกได้ ทนได้ครับ เค็มจัดนะ ถ้าเป็นไม้ดอก ก็จะมีอย่างเช่นคุณนายตื่นสาย ต้นเข็ม เล็บมือนาง นะ เขียวหมื่นปี แล้วก็แพรเซี่ยงไฮ้ นะครับ ถ้าเป็น อย่างพืชไร่และพืชอาหารสัตว์ ก็จะมีหญ้านวลน้อย ฝ้าย หญ้าแพรก หญ้าไฮบริด หญ้าเนเปีย หญ้าชนากาศ หญ้าแห้วหมู ป่านสอนนารายณ์ ถ้าเป็นไม้ผลแล้วก็ไม้โตเร็ว ก็จะมีเช่น ละมุด พุทรา มะขาม มะพร้าว อินทผลัม สน สะเดา มะขามเทศ นี่ดินเค็มจัดนะฮะ ทีนี้ ถ้าท่านเจอว่าดินของท่านไปตรวจวิเคราะห์แล้ว เป็นดินเค็มมาก พืชสวนก็จะมี ผักโขม ผักกาดหัว มะเขือเทศ ถั่วพุ่มแคนตาลูป อันนี้ปลูกได้ ไม้ดอกก็จะมีเช่น บานบุรี บานไม่รู้โรย กุหลาบ ชบา เฟื่องฟ้า นะฮะ และ ถ้าเป็น พืชไร่ ก็จะมีสโหนอินเดีย สโหนคางคก ข้าวทนเค็ม คำฝอย สโหนแอฟริกัน มันเทศ หญ้าขน หญ้ากินนีอันนี้ยกตัวอย่าง นะถ้าเป็นไม้ผลไม้โตเร็ว นะที่ดินเค็มมากก็ปลูกกระถินนรงค์ ขี้เหล็ก นะฝรั่ง ยูคาลิปตัส มะม่วงหิมพานต์ มะยม สมอ นี่ ถ้าดินเค็มปานกลาง พืชสวนก็จะมีบวบพริกยักษ์ กะหล่ำดอกกะหล่ำปลี มันฝรั่งน้ำเต้ากระเทียมหอมใหญ่หอมแดงข้าวโพดหวานแตงโมผักกาดหอม องุ่นสับปะรดผักชี ไม้ดอกก็จะมีเช่นเยอบิล่า พืชไร่ก็อย่างเช่นถั่วเหลืองป่านสโหนพื้นเมืองทานตะวันปอแก้วข้าวโพดหม่อนข้าวฟ่างมันสำปะหลังถั่วพุ่มถั่วพระ ถ้าเป็นไม้โตเร็วก็เช่น ไม้ผลไม้โตเร็วชมพู่มะกอกแคมะเดื่อทับทิม นะถ้าเป็นดินเค็มน้อย ก็ถั่วฝักยาว ประกาศขึ้นช่ายพริกไทยแตงร้าน แตงไทย นะฮะ พืชไร่ก็จะมีถั่วเขียวถั่วลิสงถั่วแดง ถั่วแขกถั่วปักอ้างา ไม้ผลก็มีกล้วย ลิ้นจี่มะนาวส้มมะม่วง อะโวคาโด เพราะฉะนั้น ถ้าดินไม่เค็มเลยดีที่สุด นะครับดีที่สุด นี่บางคนบอกว่าอาจารย์ แหมมัน ยากก็สิ มันดูเค็มมาก นะ ถ้าเป็นผมนะ ถ้าดินเค็มเยอะๆผมเลี่ยง ไม่ปลูกพืช โดยใช้ พื้นดินโดยตรงครับ แต่ใช้พื้นดินตรงนั้น เอามาใช้ประโยชน์ เช่น ทำเป็นพื้นที่ คอกสัตว์ นะ เล้าเป็ดเล้าไก่ นะดินเค็มไม่เป็นไร หรือ นำเอาพื้นที่นั้น มาทำเป็น โรงเรือนต้นไม้ สร้างโรงเรือนต้นไม้ เอาแกลบมาปู เสร็จแล้วก็ เอาไม้กระถาง ตั้ง วาง อย่างนี้ ความเค็มของดิน ก็จะทำอะไรไม่ได้ แต่ห้ามขุดดิน จากตรงนั้น มาผสมดินปลูกในกระถาง ไม่ได้ครับ หรือเดี๋ยวนี้ มีการทำการเกษตรแบบ เกษตรในเมือง เราก็อาจจะใช้พื้นที่นั้น ทำบ่อบกขึ้นมา เลี้ยงแหนแดง เลี้ยงแหนเป็ด เลี้ยง ปลา ในกระชังบก ทำได้ หรือ จะ เลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงไส้เดือน เพราะเราอาศัยหรือว่าใช้เฉพาะ พื้นที่เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะบริหารจัดการโดยนำพื้นที่มาใช้ให้ประโยชน์ ประสบการณ์ดินเค็มของทิดบ้วนบอกมานี่ สมัยหนึ่ง ผมก็ตะเวนถ่าย รายการ ก็อยู่ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน ก็ขับรถออกหลังมหาวิทยาลัย เห็นต้นไม้มันไม่ขึ้นเลย ไปดูมีคราบเกลือ ก็มาถ่ายรายการ ไอตอนมาถ่ายนะ ไม่เคยรู้มาก่อนนะ ว่าบั้นปลายของชีวิต จะมามีบ้าน อยู่หลังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน และต้นไม้ที่เราจะเห็น ถ้าคุณไปตามชายทะเล คุณก็จะพบ นะฮะผักบุ้งทะเล นะครับ แสมโกงกาง ลำพู ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณมาเจอ ในพื้นที่ดินภาคกลาง เราก็จะเห็น ต้นไม้อย่างเช่น หนามพุงดอ ซึ่ง มีหนามอยู่รอบตัว ทุกข้อมีหนามสี่ทิศ ปลายหนามสีน้ำตาลเข้ม ถ้ามันแทงเนื้อเราเมื่อไหร่ปุ๊บโอ้โหมันจะดูดเข้าไปในเนื้อเลยครับปวดมาก อันนี้ท่านจะพบในพื้นที่ที่ดินเค็มมากๆอีกต้นหนึ่ง ก็จะเห็นได้ตั้งแถวกำแพงแสนไปจนกระทั่งถึงสมุทรสงคราม ก็คือต้นคลู ต้นคลูก็เป็นไม้ใบชนิดหนึ่งที่ ในปัจจุบัน เขาก็มาทำ ชาใบคลู เป็นไม้ที่อึด ขึ้นได้ในดินเค็ม นะครับ ทีนี้ วันหนึ่ง บริษัท สร้างบ้าน ระดับ เศรษฐี เขาก็ไปจัดสรรที่ดินแถวบางขุนเทียน บางขุนเทียนนี้ก็เป็น อยู่กรุงเทพ แต่ว่าติดชายทะเล เขาบอกเขาจัดสรรแล้ว ลูกบ้านเขา ปลูกต้นไม้อะไรก็ไม่ขึ้น ปลูกแล้วก็ใบแห้งตายใบแห้งตาย ก็มาเชิญ อาจารย์บ้วน ไปบรรยาย ที่หมู่บ้านจัดสรร ใช้คลับเฮาส์ของหมู่บ้าน บรรยาย ผมก็ไปแนะนำ บอกว่าท่านอย่าปลูกพืชลงดินโดยตรง แต่ถ้าจำเป็น ต้องปลูกลงดินโดยตรง ก็ให้ขุด เป็นร่องเป็นแปลง แล้วก็เอาเนื้อดินเนี่ยออกไป ไม่เอาไปผสมดินปลูกนะไม่เอา แล้วก็ปูพื้นล่าง ด้วยแกลบ แล้วก็จัดการเอาดินใหม่ ที่เป็นดินที่ไม่เค็ม ไม่เป็นกรดไม่เป็นด่าง เอามาผสม แล้วก็ลง ปลูก นะครับลงปลูก นั่นแหละ พี่น้องครับ แล้วก็จะปลูกในแปลงได้ถ้าเป็นอย่างนั้น แต่ผมบอกดีที่สุด คุณ เอาแกลบมาปูแล้วก็ เอาต้นไม้กระถางมาวาง ไม่ปูก็ได้แต่ที่เราปูเพราะว่าเวลาเราปลูกไม้กระถางเวลาถ้าตั้งไว้กับพื้นดินเนี่ย บางทีรากมันโผล่ ทะลุ ก้นกระถาง แล้วรากมันก็จะไปสัมผัส ดินเค็ม นะฮะเราก็เอาแกลบหรือเอาวัสดุอะไรมาปูพื้นเพื่อว่าเวลาเราวางกระถางแล้วรากมันไม่ลงดิน แล้วเราก็ใช้ปุ๋ย หลายคน เวลาให้ปุ๋ยไปแล้ว ให้ปุ๋ยหนักมือไป ท่านก็จะบอกว่าเนี่ย ปุ๋ยมันเค็ม พอเห็นน้ำมัน ถูกดูดออกจากลำต้น อันนั้นคือท่านใส่ปุ๋ยเยอะไป นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การแก้ปัญหาดินเค็มเนี่ยมันเหมือนปัสสาวะ นะครับอย่างคำแนะนำบอกว่าแก้ปัญหาดินเค็ม เราก็ต้องนำน้ำจืด มา เอาน้ำมาแล้วก็ชะล้างความเค็มออกไปจากพื้นที่อ้าว มันก็เลยไปเค็มที่อื่น ไม่ได้แก้ปัญหาอะไร การที่เราอนุรักษ์ ป่าไม้ ปลูกต้นไม้ปลูกป่า อันเนี้ยช่วยป้องกันดินเค็มได้ อย่างพื้นที่ทางภาคอีสาน สายดินเค็มมันอยู่ลึก ใช่ไหมฮะ สายดินเค็มมันอยู่ลึก พอมันอยู่ลึกมากเนี่ย ถ้าเผื่อว่าเราปล่อยให้ ตัดไม้ทำลายป่า น้ำมันท่วม มันก็จะพาเอาความเค็มของดิน ล้นขึ้นมา และจนกระทั่งขึ้นมาที่ผิวดิน การปลูกพืชผิวดินก็ทำไม่ได้ละ เห็นไหมสมัยก่อนอีสานเนี่ย เราไม่ไปปลูกไม้ผล แต่ว่าตอนหลังเราปลูกเพราะพื้นที่ที่ปลูกตรงนั้นดินไม่เค็ม แต่ถ้าเป็นเจอดินเค็มอยู่ข้างล่างปลูกไม่ได้การรักษาป่าไว้พอฝนมันตกลงมาเยอะ ต้นไม้ก็จะดูดน้ำ ระเหยไปบนอากาศความเค็มก็ไม่เอ่อขึ้นมา การไม่ไปขุด ดินล่างขึ้นมาไว้ดินบน เหมือนอย่างที่เขาส่งเสริมการขุดก็ขุดกันใหญ่ขุดไม่ดูอีลาค่าอีลมก็ขุดเอาดินเค็มข้างล่างมาโปะอยู่ข้างบน ก็ปลูกอะไรไม่ขึ้น และทำให้ความเค็มของดินทะลักขึ้นมาผิวดินอีกต่างหาก นะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าการบริหารจัดการดินเค็มทำอย่างที่ผมว่า ไม่ต้องไปแก้ นะแต่กัน ไม่ให้ความเค็มเนี่ย จากระดับอยู่ข้างล่างมันขึ้นมาข้างบน และถ้าเราจะไปซื้อที่ เราก็ดู ว่า มันเป็นดินเค็มแล้วเราจะบริหารจัดการอะไรตรงไหนอย่างไรได้บ้าง ครับและนี่ก็คือปัญหาจากท่านที่ถามผมมาว่า พื้นที่ดินเค็มจะทำยังไงดีวันนี้ทิดบ้วนบางประมามีคำตอบและโปรดติดตามทิดบ้วนบางประมาของท่านต่อไปนะครับ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับท่านอยากรู้ผมเป็นใครมาจากไหนก็ติดตาม คลิปเสียง นะทาง BUAN Channel วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ก็จะรู้ประวัติผมทั้งหมด นะฮะและอยากจะรู้ว่า ผมทำงานปีนี้ที่ไหนอย่างไรก็ฟังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 แต่เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในปีนี้ท่านจะติดตามรายการของผมได้ก็คือว่า รายการทางคลิปเสียงคือฟังแต่เสียงไม่เห็นหน้านะครับท่านก็ติดตามได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์รายการทิดบ้วนชวนคุยทาง BUAN Channel นะฮะก็เลือกฟังเอาเลยครับท่านสะดวกเวลาไหน แต่ถ้าเผื่อท่านยังฟังวิทยุ AM เราก็จะมีที่สทร4จันทบุรีคลื่น 1170 เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีอันนี้ก็พี่น้องอยู่ทางภาคตะวันออกนะฮะ และอีกสถานีหนึ่งนะครับสถานีวิทยุ AM นะฮะสวพ.พิษณุโลก นะคลื่น 1422 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกาอันนี้ก็ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แต่ถ้าเผื่อท่านต้องการที่จะชมรายการสดและถามปัญหาสดๆกันเลยนะครับก็ขอความกรุณาติดตามได้ทาง รายการคลินิกเกษตรวันจันทร์ครับ สด 19:30 น.ส่วนวันศุกร์ ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร 19:30 น.ก็รายการแต่ละตอนก็จะเป็นรายการ1ชั่วโมงนะสดทาง Facebook แล้วก็ทาง TikTok นะครับแล้วก็จะนำคลิปนั้นไปลงทาง YouTube ให้ท่านได้ติดตามชมกันต่อไป นะฮะอันนี้ก็ทาง BUAN Channel ส่วนท่านที่พิมพ์ชื่อช่องว่าอาจารย์บ้วน นะครับก็จะมีรายการทิดบ้วนชวนคุย ที่เราเคยทำในทีวีเราก็นำรายการนั้นมาลงทาง YouTube Facebook นะฮะก็ติดตามรับชมได้ทุกวันเสาร์ นะฮะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะปล่อยคลิปวันเสาร์ ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการข้อคิดทิดบ้วน และวันพุธ ก็จะเป็นรายการคุยกันหลานปู่เป็นรายการส่งเสริมสถาบันครอบครัว นอกจากนั้นก็ยังมีคลิปเก่าๆบ้างและคลิปใหม่ๆในการตอบปัญหาให้กับแฟนๆรายการที่ลงทาง TikTok แล้วก็อีกหลายๆสื่อพี่น้องก็ติดตามนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อกับทิดบ้วนบางประมา ใช้ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140สำหรับคนที่ยังถนัดเขียนจดหมายอยู่ นะฮะ แต่ถ้าเผื่อท่านใช้ทางไลน์สะดวกที่สุด อย่าฝากคำถามไว้ใน inbox นะครับ เราไม่มี ที่จะโอกาสไปดูได้ขนาดนั้นก็ ฝากมาที่ @buan2494 ต้องเติม at ด้วยนะฮะ @buan2494
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร